บางครั้งในชีวิตของคุณก็อาจมีช่วงเวลาที่ไม่ค่อยมีเงิน แน่นอนมันคงจะแย่มากเลยล่ะ แต่อย่าเพิ่งอารมณ์เสียไป
Mm.
แอมเบอร์และโจอี้ก็เพิ่งจะล้มละลายมาเหมือนกัน แล้วดูเหมือนตอนนี้พวกเขาก็จะคุ้นเคยกับมันแล้วล่ะ การประหยัดเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากสักเท่าไหร่ คุณแค่ต้องกินน้อยลง แบ่งกาแฟให้กันแบบนี้ มันน่าจะไม่ค่อยอร่อยสักเท่าไหร่มั้ง แต่คุณลองเพิ่มกลิ่นวานิลาเข้าไปสิ โดยการใช้ตัวอย่างจากแมกกาซีนน่ะ
Oh.
Hmm.
ทุกอย่างมันก็คงจะเป็นแบบนี้แหละ ถ้าไม่ใช่เพราะไวโอเลตได้เข้ามาเจอพวกเขาในตอนนี้ เธอหลงทางมาน่ะ
Hi.
เธอจำถนนไม่ได้ แล้วสุดท้ายก็มาจบลงที่บ้านของแอมเบอร์และโจอี้ จริงๆแล้วพวกเขาก็จะช่วยเธอหาบ้านของเธอนั่นแหละ แต่ทันใดนั้น พวกเขาก็เห็นเงินในกระเป๋าของเธอ ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกเขาจะรวยแล้วล่ะ คุณสามารถช่วยเหลือชีวิตของไวโอเลตได้ด้วยการกดไลค์และกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะ ตอนที่ไวโอเลตเตรียมตัวไปทริปสุดหรู เธอวาดภาพห้องในฝันของเธอที่แตกต่างจากห้องนี้ไปไกลมากเลยล่ะ ห้องแบบนี้มันดูค่อนข้างจะน่าผิดหวังนะ แต่แอมเบอร์จะช่วยแก้ปัญหาทุกอย่างเอง แค่ครึ่งชั่วโมงทุกอย่างก็พร้อมสำหรับแขกคนใหม่แล้ว
Yeah. Bye.
แหมก็ดูเหมือนจะพร้อมแล้วเนาะ แอมเบอร์เธอมีวิธีการทำความสะอาดในสไตล์ของเธอเอง
Oh.
ถ้าคุณไม่เห็นขยะแถวนี้ไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีนะ
Okay.
ไวโอเลตเธอยังผิดหวังในเรื่องตู้เสื้อผ้าไม่ค่อยมีชุดใหม่ให้เธอใส่เลยด้วย แอมเบอร์และโจอี้ก็ไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ด้วยสิ พวกเขาก็ไม่รู้ว่าจะไปหาเสื้อผ้าใหม่มาให้เธอได้ยังไง ไวโอเลตเลยบอกว่าเดี๋ยวเธอจะช่วยจัดการเรื่องนี้เอง โจอี้และแอมเบอร์พวกเขาไม่ได้ไปช้อปปิ้งกันนานมากแล้วล่ะ งั้นพวกเขาก็เลยไปช้อปปิ้งทุกสิ่งที่พวกเขาต้องการเลยล่ะ แล้วพวกเขาก็ซื้อของมาให้ไวโอเลตด้วยนะ แต่ตอนที่คุณไม่ค่อยมีเงิน คุณก็ต้องมีความคิดสร้างสรรค์สักหน่อย
Mm. Mm-mm. Mm.
ถ้าคุณคิดว่าโจอี้และแอมเบอร์พวกเขาช่วยซื้อของพวกนี้ให้ไวโอเลตด้วยความเต็มใจ คุณคิดผิดสุดๆเลยล่ะ จริงๆแล้วเขาตกหลุมรักกับเงินของเด็กน้อยคนนี้ต่างหาก การรับเธอมาเลี้ยงก็เหมือนกับถูกลอตเตอรี่นั่นแหละ พวกเขาไม่ได้อยากจะเป็นพ่อแม่สักหน่อย
Yeah.
พวกเขาอยากเป็นคนรวย ไวโอเลตเข้ามาเปลี่ยนทุกอย่างเลยล่ะ แอมเบอร์และโจอี้พวกเขามีความสุขมากเลย แต่ไวโอเลตเนี่ยไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่
Hi.
เธอเบื่อแล้วล่ะ แต่พ่อแม่ใหม่ของเธอสามารถช่วยได้อยู่แล้ว หน้าต่างแบบนี้ไง พวกเขาใช้เวลาทั้งวันในการดูหน้าต่างแบบนี้แหละ ถ้ามันมีฟังก์ชันในการซูมด้วยนะ ต้องขอบคุณกล้องส่องทางไกลแบบนี้คุณก็สามารถไปดูทีวีของเพื่อน
The forecast showers and thunderstorms today with strong.
ข้างบ้านได้แล้ว เลือกช่องได้เลย แบบนี้ก็ดีสำหรับคุณและเพื่อนบ้านของคุณด้วยนะ
Hey!
อ่า นี่แหละชีวิตของคนไม่ค่อยมีเงิน
Yeah.
วันนี้คือวันซักผ้า นี่มันต้องสนุกมากแน่เลย ไวโอเลตเธอยังไม่รู้เลยว่าที่นี่เขาซักผ้ากันยังไงนะ เครื่องซักผ้าเครื่องนี้มันพังไปตั้งแต่ปีก่อนแล้ว แต่แอมเบอร์เธอก็อยากลองเช็คดูสักหน่อย เผื่อว่าวันนี้มันจะ work ขึ้นมา แต่มันก็ไม่ work หรอก งั้นก็เอาเสื้อผ้าพวกนี้เข้าไปแขวนไว้ในตู้เสื้อผ้าเหมือนเดิมก็ได้มั้ง มันฟังดูแปลกๆใช่ไหม ดูเหมือนไวโอเลตจะไม่รู้ว่าแอมเบอร์เธอมีวิธีการซักผ้าในแบบของตัวเอง
What's this?
มันไม่ใช่การซักหรอกนะ มันเป็นแค่การตากเฉยๆ คุณสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่าน นี่คือเทคนิคการซักแห้งของคุณแอมเบอร์ค่ะ มันรักโลกสุดๆเลยนะ ไวโอเลตเธอเริ่มจะสงสัยว่าบ้านเนี้ยเขากินน้ำกันที่ไหนนะ ไม่เห็นจะมีน้ำให้กินเลยอะ ขนาดก๊อกน้ำก็ยังน้ำไม่ไหลเลย แต่โชคดีที่บ้านนี้เขายังมีไฟฟ้าให้ใช้นะเนาะ โจอี้ก็เลยบอกลูกสาวคนใหม่ของเขาว่าทุกอย่างมันโดนตัดหมดแล้วล่ะ เพราะว่าพวกเขาไม่ได้จ่ายบิลค่าน้ำ ไวโอเลตบอกว่าเดี๋ยวเธอช่วยจ่ายเองค่ะ ตอนนี้ก็เหลือแค่โจอี้ต้องไปจ่ายค่าน้ำ แต่พอโจอี้ได้เห็นเงินแบบนี้มันก็ทำให้เขากลายเป็นบ้า ไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนั้นไวโอเลตต้องตกใจมากเลย โจอี้ไม่ได้เอาเงินไปจ่ายค่าน้ำหรอก แต่เขาเอาไปซื้อน้ำอัดลมมา มันก็อร่อยดีนะจ๊ะใช่ไหมลูก แหมอย่างน้อยก็ไม่ใช่เงินของเขานะนะ ไวโอเลตเข้ามาช่วยพ่อแม่มือใหม่อย่างพวกเขาได้ทันเวลาจริงๆ ตอนนี้บิลพวกนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่แล้วล่ะ งั้นมันก็บินไปไกลๆได้แล้ว ไวโอเลตเธอชอบไอเดียแบบนี้มากเลย เธอดีใจมากที่ได้ช่วยพวกเขา แต่แทนที่จะได้ใช้บิลแบบนี้ เธอใช้เงินมาทำเป็นเครื่องบินแทน โจอี้เขามีความสุขมากเลยล่ะ และเขาก็อยากจะทำให้แอมเบอร์มีความสุขเหมือนกัน จากลำเดียว ตอนนี้เต็มไปหมดแล้วล่ะ โจอี้ชอบไอเดียของไวโอเลตมากเลย แอมเบอร์เธอก็ชอบมากเหมือนกัน ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวฉันเก็บให้หมดเลย อะไรมันจะสำคัญไปกว่าการรักษาสิ่งแวดล้อมล่ะ โจอี้และแอมเบอร์พวกเขาก็อยากหาเงินให้ตัวเองเพิ่มสักหน่อย พวกเขาก็เลยขอเงินไวโอเลตเพื่อจะไปซื้อลอตเตอรี่ ไวโอเลตเธอไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย แต่เธออยากลองมากเลยล่ะ เธอยังไม่เข้าใจเลยว่ามันต้องทำยังไงนะ แต่เธอก็มีตัวเลขในใจแล้วล่ะ โจอี้เขียนตัวเลขที่เขาต้องการลงไปในนั้น แต่ทันใดนั้น ตัวเลขที่ไวโอเลตบอกกลับถูกลอตเตอรี่ขึ้นมาซะอย่างนั้น เธอนี่เหมือนกับแม่เหล็กดูดเงินเลยนะ บางครั้งการเปลี่ยนแปลงบ้านใหม่ของโจอี้มันก็ยากสำหรับการใช้งานเหมือนกัน ใครเขาจะไปล้างมือด้วยน้ำอัดลมแบบนี้กันเล่า แต่แอมเบอร์เธอไม่ยอมให้ลูกสาวตัวน้อยของเธออารมณ์เสียหรอก ข้างนอกกำลังฝนตกอยู่พอดี งั้นเดี๋ยวเธอไปเอาน้ำจากข้างนอกก็ได้
Ooh.
ถ้าคุณเป็นคนไม่ค่อยมีเงิน คุณก็ต้องคิดนอกกรอบสักหน่อย น้ำฝนแบบนี้ล้างมือได้ดีมากเลยนะ
Thank you.
โจอี้ชอบชวนให้ไวโอเลตมาทำกิจกรรมต่างๆมากมาย มันก็ไม่ใช่เรื่องไร้สาระอะไรหรอก
No.
เขาชวนเธอมาตกปลาน่ะ ไวโอเลตไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ แต่โจอี้บอกว่ามันไม่ได้เหมือนกับการตกปลาธรรมดาธรรมดานะ เรื่องพวกนี้เขาเก่งมากเลยล่ะ ตกปลาบนท้องถนนแบบนี้สนุกกว่าเยอะ บางทีก็อาจจะได้ช็อกโกแลต
Thank you.
หรือบางทีก็อาจจะได้เงินมาเต็มกระเป๋า ถ้าคุณให้ปลากับพวกเขา พวกเขาก็กินได้แค่วันเดียว แต่ถ้าคุณให้เบ็ดตกปลากับพวกเขา พวกเขาก็สามารถหากินไปได้ตลอดเลย แต่บางครั้งสิ่งที่ตกมาได้ก็ไม่ใช่อย่างที่คิดสักเท่าไหร่ แหม อย่างน้อยในทะเลก็ยังมีปลาอีกเยอะเลยเลยเนาะ ไม่ใช่ว่าทุกอย่างที่วิบวับจะเป็นสีทอง
Mm.
แล้วไม่ใช่ว่าพิซซ่าทุกชิ้นมันจะกรอบ พิซซ่าสีทองมันก็ดูดีอยู่นะ แต่มันกินไม่ได้ แอมเบอร์เข้ามาช่วยเธอแล้วล่ะ เธอบอกลูกสาวของเธอว่าอย่าไปกินอาหารพวกนั้นเลย เดี๋ยวเธอจะทำเค้กสูตรพิเศษให้เอง แบบนี้ไม่ต้องทนหิวแล้วล่ะ
Mm.
เค้กน่ากินมากเลย แค่ต้องใส่ส่วนผสมพิเศษลงไปเล็กน้อย มันอร่อยมากเลย
Mm.
ส่วนผสมพิเศษนั้นก็คือความรักไงล่ะ
Mm.
สั่งได้เลยนะคะ แค่เก้าเหรียญเก้าสิบเก้าเซนต์เอง
Mm.
ตอนที่ไวโอเลตเธอไม่ได้สนใจนั้น โจอี้ก็ใช้ช่วงเวลานี้แหละในการขโมยฟันของลูกสาวของเธอ มันอาจจะทำให้โชคดีก็ได้นะ ถึงแม้ว่าเธอจะคิดว่าโจอี้และแอมเบอร์เป็นคนที่แปลกมากๆ แต่ไวโอเลตก็มีความสุขมากเลยที่ได้อยู่ที่นี่ เธอก็เลยอยากจะเซอร์ไพรส์พวกเขาสักหน่อย สิ่งที่พวกเขาต้องทำก็คือแค่หลับตาลงก่อน แต่การหลับตามันก็เปิดโอกาสให้โจรขโมยตัวน้อยนะ แอมเบอร์หวังว่าเซอร์ไพรส์คงจะไม่ใช่มีคนมาขโมยของของเธอไปนะ แต่จริงๆแล้วมันคือทีวีเครื่องใหม่ เนี่ยคือของขวัญที่ดีที่สุดเลย แต่ทีวีมันมีอาการแปลกๆ มันเปลี่ยนช่องด้วยตัวของมันเอง ตอนแรกทุกคนก็คิดว่าโจอี้ทำ แต่ว่าเขาไม่ได้ทำ โจอี้รู้แล้วว่าใครเป็นคนทำ เพื่อนบ้านเขาต้องการจะเอาคืนไงล่ะ ตอนนี้ห้องนั่งเล่นก็สงบสุขแล้ว ทุกคนรักกันมากเลย โทษทีนะนายเพื่อนบ้าน ไวโอเลตไม่ค่อยได้หลับได้นอนสักเท่าไหร่ เพราะว่าพ่อแม่ใหม่ของเธอรักเธอมาก พวกเขาอยากจะอยู่ใกล้ๆเธอ และเงินของเธอตลอดเวลาเลยล่ะ
Oh.
แต่เด็กๆต้องการการพักผ่อนนะ
Ah.
ไวโอเลตไม่ยอมให้ใครมาทำลายการพักผ่อนเพื่อความสวยของเธอหรอก งั้นทั้งสองคนก็เอาเงินไปเล่นได้เลย ปล่อยให้หนูหลับสบายๆก็พอ โจอี้และแอมเบอร์เป็นคนที่โลภมาก ไวโอเลตมีฝันร้ายมากมายเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่ดีของพวกเขา แต่พวกเขาก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก พวกเขาชอบทำตัวแปลกๆ แล้วก็อยากได้เงินน่ะ แถมพวกเขาก็ระแวงเรื่องการใช้เงินมากเลย แต่คุณรู้ไหม พวกเขาไม่ใช่ปีศาจหรอกนะ
Hmm.
พวกเขาแค่เป็นคนที่โกหกเท่านั้นแหละ และสักวันไวโอเลตก็คงจะรู้ความจริง แล้วดูเหมือนว่าใกล้วันนั้นแล้วล่ะ สุดท้ายไวโอเลตก็รู้ว่าแอมเบอร์และโจอี้โกหก ไวโอเลตผิดหวังมากๆ ฉันคิดว่าฉันได้เจอครอบครัวใหม่แล้ว แต่สิ่งที่พวกเขาต้องการก็มีเพียงแค่เงินของฉันเท่านั้น พวกเขาบอกว่าขอโอกาสอีกสักครั้งหนึ่งนะ นี่แหละก็เป็นเรื่องราวของฉัน บอกฉันหน่อยว่าฉันควรทำไงดีอะบอกฉันได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง คุณชอบวิดีโอใหม่ของพวกเราไหม คุณชอบตอนไหนมากที่สุดหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Trick